ทักทายสบายดีพี่น้องมดสุขูมสุคนที่คารมหักแพกเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่่องเบานึกเผาปลายเส้นเก่าเส้นเคยตอนนี้เบานึกกําลังจะเดินทางไปบ้านพี่น,น้องเนาะเนี่ยเส้นทางไปบ้านเนี่อัน,นจะเป็นเส้นทางที่เบานึกจะเดินทางไปทางนี้เนะาะเมื่อกี้ก็มาทางนี้แหละเนาะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางไปไทยเด้อน,นี่เด้อเบานึกจะพาทุกคนอ่าไปเลาะ เบิงเลาะส้มอาตลาดน้อยเป็นตลาดอากิวแคมพี่น้องเนะะาะเพราะว่าหมู่บ้านนี้จะมีสอว่ามู่บ้านกิวแคมเนาะเมืองเพียงแขวงสัญญบุรีสปลปล,ลาวเนือ้อพี่น้องเนาะข้าวไข่เอามันมันแก้วหรือว่ามันเผาช่วงนี้ขี้ฝนไลน่พี่น้องเนาะฝนมาตกขี้ฝนไลน่ตอนเศร้ากับอาการหนาวอยู่ <c oughs> แต่ตอนนี้มีแดดแล้วพี่น้องเนาะอบอุ่นแดดแหน่พระเจ้าวางไข่ในโต๊ะจังซีพี่น้องเนาะงามมา 10, 000, 15, 000, 6, 000ันละสิบพันสิบห้าพันส่าวพันก็มีสบายดีอันน้นอยๆน,ยนี่มันไข่อะไรนี่นะมันห้าพันมันห้าพเนาะนี่พี่น้องมันห้าพันประมาณเจ็ดบาทหรือว่าแปดบาทเนาะงามนคนขายก็งามเนาะมันก็นงาม ภาษาโมงเนี s <S ่ยเอินเอินม uh, ันมันยังกาะก็ปื้ก็ปื้ก็ปื้พี่น้องเนาะภาษาโมงเป็นมันยังกาะบ่ขึ้นดูก็ปื้อปื้ะก็ปื้พี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นแบบอ่าน้อยๆสั้นๆเนาะอันนี้แมนน้อยๆเงาๆได้หนี่นาะอันนี้กับนี้อันได้กินแซ่บแซ่บกันแซบกันอืมเดี่ยวไปซื้อสวยๆจาก หนึงมัดหนึงเอาเอามัดนึงก่อนเดี๋ยวปะไว้ที่ก่อนนะเดี๋ยววันน้องไปถ่ายคลิปมัดนึงก่อนนะกระม้าวลดสิ <h <h ่งต่างมันพี่น้องมันต้นหรือว่ามันสับพลังไปเจ้าย่องไว้โตจังซีพี่น้องงามเพลงนะครัเจ้าจัดเรียนเป็นระเบียบเรียบหอยพี่น้อง เป็นเท้าจังสีพี่น้องเพยสงามๆไว้เนาะ,ะ <c oughs> สวงนี้ก็เป็นสวงมันแกว้วมันเผาพี่น้องเนาะบางคนก็นเอิ้นมันแกว้วบางคนก็นเอิ้นมันเผาเนาะ <c oughs> มาข้ามกับค่ายได้นี่ยนะมาข้ามซุกระบนันนี่อู้วว่า,วานบอกว่านบอกมาข้ามพี่น้องมาข้ามว่าน,น นะเ้อเข้าอันนี้มันคำเข้าฟักคล้าๆเฮ้อ่อันนี้เข,าเขาา้เา,านนขล้างดีๆเลยเนาะล้างอ่เนาะเป็นบ่ ลางงามงามคือแมคคาเนาะแมคคาก็งามงามอันนี้คร้สาวหรือว่ามีมีผรูบ้าแล้วมีผัวแล้วเนาะมีลูกแล้วบ่มีเถอะมีแต่มีผัวเนาะคิกี่เด็กครูสาวโหมีลูกค้ามาซื้อมัดเท่าใดิร์กค่ายหนึ่งเดิร์เหมัดตาสองพันมีมัดสิพันบ่ มัดสิพันมีบ่อยนี่ดีเนาะเดี๋ยวสิเอาันนี้ซวยซื้อซวยคนละมัดเซฟบบนนี่เซบว้ากินเลยได้บ่หรือว่าไปเผาก่อนยอกซื้อเด้อยอกของเมียเขาจังเลยพวกเขาเห็นเหมพวกบอดี้มาค่ายน้ำบ่สิพันเนาะเดี๋ยวปากไว้นก่อนเดี๋ยวบ่นัน คอยเมาออเด้อจักจักปี่เรากอ็อ๋อสิบแปดปีเอาคิดว่าสาปายพี่เราเออเป็นเป็นน้องอยู่นี่เป็นอายหรอได้สิบแปดปีเนาะเอาพวาัวโดนหรอจักปี่หรอปีปลายแล้ว,ลว,ลวสันก็เอาน้องนี่เอาพัวตอนอายุสิบเจ็ดปีบ่เพราะว่าส่วนไลน์นี่คนสนว่วนเผามุงเัานี่หรือว่า คนชนเผ่าสัน้ะอยู่ในล้าวนี่เขาจะามาเอาวันพั่วไว้เนาะคือเซามงนี่สิบห้าปีเอาแล้วบ่บางบางคนนะสิบสองสิบสองสิบสามสิบสี่ปีเอาแล้วเนาะเอาแล้วเอ่ออ่าอือมักก็เอาเนาะจังหวะไอ้เมาเด้อเลาะทายบึ้ดหึงก่อนพี่น้องเขาจะเอาเห็ดไว้งามๆจังที พี่เสียบดีหนิบอกเลื่อมๆไว้พี่น้องเนาะตากเรียดไว้นี่แห้งเสียบเลยบ้านเดี๋ยวซื้ออันสวยอันเมียอันี่มัดนึงก่อนใส่เมื่อกี้นะใส่อันไอเมียว่าอันนี้มัดมัดเท่าไรนี่อันนี้ห้าพันเนาะเอามัดนึงสวยเนาะมาก่อนเอาอันนี้เด้ออันนี้ห้าพันจังไรมาเอาเด้อซื้อสวยผัวละมัดจังไรมาเอา นี่ซอรีก็มานำพี่น้องเนาะสบายดีเดมาสบายดีอเอฟซีเดไม่ได้ซอรีก็มานำพี่น้องสบายดีเจ้าหน่อยไปเลาะเก็บอันมันเด้อเ<ส>ลาะเก็บมันเนาะซอรี่เป็นวัดเนาะหน,ะนาวเนาะตอนเช้านี่ก็หนาวเด้หนาวเด้ตอนหกโมงเจ็ดโมงนี่หนาวแต่ว่าตอนนี้มันแดดแดดออกแล้วพี่น้องเนาะมีแดดแล้วก็อบอุนอ่นแดดมาเบิ่งอัน ่ซนนี้ก่อนโซนนี้ค่พักพี่นอ้องนี่มาไหมมาเบิง่งมักเพ็ดมะย่างเนี่ยเอาไปซื้อไปพุ่นไปบ้านพุ่นอันนี้มันระวังการเดินทางกับบ้านของบนึกกับซาลีพี่นอ้นองเนาะค่พักพักกาดมัดเท่าไหร่มอ้คนเอกนี่บ 15, อันในสิสนนสสนบห้าพันนี้พี่น้องมักทัวเนาะมักทัวทั่วไส้ชินหมูเนาะทั่วไส้ชินหมูแซบได้ไหมมาเบิ่งผักกะลัมเนาะบางคนเอินผักกะล่อได้หนิมักเพชรขี้นู่น <15, 000. S 1> ี่เด้ขายแนวใดสิพันเราค่ายขิงเดี่ยพี่น้องขิงแต่กะมีมัก มะขามเนี่ยมะขามหวานในการมาังมหงว่ามังหงเนี่ยซุกเลยได้เนาะกินได้เลยพี่น้องเนาะหน่กกวยซุกหน่วยเหอมก็มีเนาะมะกล้วยมะกล้วยมะเขือมะเขืออู้อันนี้เอาไปซากินเสียบได้นิดนะเนาะกับกอบไปพี่น้นองเนาะเบิ่งทางนี้กันสบายดีอู้อันนี้ ข้าวป้อมเนาะข้าวป้อมปลาคือสิยาวเพี้ยงใด๋โอ้ทรัสมพรไกอลลบาโอ้งามๆไว้เียบ่น่ะด2,000 2,000 5,000สมัค5,000เอาไปบ่หรือว่าซื้อยังสวยมาถ่ายเอาผู้สาวเด้มาถ่ายเอาผู้สาวแต่บ่มีผู้สาวซําเนาะตลาดนี้ เราขัวมาแล้วเนาะสิบสองสิบสามปีเนี่ยเอาพัวแล้วบรันเขาแลวเนาะแต่ว่าบุญกินเจี้ยงนี่มันมันผ่านไปแล้วเนาะผ่านไปแล้วเนาะผ่านไปแล้วเนาะเอาไหมเอาหม เท่าไหราเหมนกันคือ <c oughs> มาข้าบ้านไปนังก่ทมไเงินทอนมีเงินทอ <c oughs> เนเห็นอะไเนาะขมีแต่๋ยวทำเขาดูมีบอกอันนี้นไข่กับบมีเพอานนี้บุ้มมีแพ่ได้ไข่เลยนะแป่เจ้าพมเดอเลย บมีเนาะโ <c oughs> บมีเงินหน่อยพี่นอ้องเดี๋ยวไปเฟียนก่อน <c oughs> ขอดปะไป <c oughs> เียนนะเพราะยุนดีนี่แ็ปะอ้อันนี้บ็อกอรี่พี่น้องบำรุงตับอันนี้ขายแนวใดนี่นะ บาเจยหาเจยก็นะเมื่อีสาวพันเมื่อทีสาวพันพี่น้องเนาะตอกาลาคักเทบอกคลี่พี่น้องบอกกคลี่งามๆเห็นฮอตโลนึงอยู่ที่ไหไบเลียง่ฮอตโลนึงเนี่ยพี่น้องลายได้บอกคลี่พี่น้องเนี่ยด้ล้สด้เ อันนี้มักทัว่ครัวสกับซีนมูพี่น้องเจี๊ยบ15,000ประมาณเาสาซองเสาสา,สามบาทพี่น้องเดี๋ยวทางเงินทอนก่อนนน้อยครับเอาเนี่ยอาร์ตเสียด้วยแม่พอเปล่านี่ยอนไรก็นี่แกนมักทัวบอกปลาคีฟุนพี่น้อง จัดไว้งามๆพี่น้องมันแก้วมันเผาเนะาะใครที่ขี่รถไกลไปไกลมาก็มาแวะได้ยด้วยสมารถแวะได้เนาะซื้ออ่ามันแก้วมันเผาไปกินอยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้องเนาะม,มีทุกมือเนาะในช่วงนี้มีทุกมือเลยเนะาะจันทร์ฮอตอ่าวันทิตย์นีแหละเงินน้อยนะมาช่วมันช่วย อ๋อซื้อลายแล้วเนาะมัดนี่มัดห้าพันป่อันนี้มัดสิบพันก็ค่ะมัดห้าพันมีบ่แม่พระวัยอยู่พุ่นกับซื้อแล้วซื้อลายแล้วเมื่อกี้ก็ได้อันนี้ในเท่านี้น 25, มัดห้าพันป่ะอ๋อเอันนี้โดยคุณด <c oughs> นซื้ออีกแมงห้าพันเขาซื้อกับพุ่นเนี่ยเมื่อกี้เนาะเขาซื้อลายอยู่ในบรนักรถเครื่องกับลายเลย ไม่ยังกันะขนมห้าพันอกหาพันโอเคสบายหายมันๆเด้อไายเมื่อดบอกอันเมื่อมือนีนะแต่ละมือไขเมื่อบอกแม่แต่ละมือไครเมื่มอ,อบอกไ้เมโอดด้ดีดสุดยอดอ่า น้องเบิ้ลบอกขล่นหนินี่นี่น,น,นี่สาวพันขล่นไม่เห็นท่งเดียวทงเดียวไดวว้มันมีจักห,หนึ่งองสามหัวบนน่ะไลยเลยโลนึงงี่โลายพี่น้องโลืมโลปสาวพันเอาบาอสสาวพันสาวพันเดี๋ยวจะฟ้าดันจ้ะ ไม่ใช่แล้กวกัน <c oughs> เงินทอนเลยเงินทอนเลยว้าาลดใหญ่พี่น้อง <c oughs> ที่ฟุน่น <c oughs> ขีฟุนขีฟุนเนาะอาไซานี่เลยเนาะห้าพันเรีบไปเป็นข้าอยู่บ้านนี่ออเมอกำลังอันมัดอยู่นี่็นบอกพี่นเนาะให้เราห้าพันห้าพันีะพูดด้ขจังนี้จนะพูดได้จะไปเมร์เ,นเนย สวยเนี่ยสวยสวยภูละมัดเราเป็นเลยวหนอเนี่ยฮะกินไหมกินไหมกินได้เลยพี่นอ้องเราให้กินเช็คมบม้างดูไปแต่เอาอยู่พุ่นเลยเมื่อกี้ไอซียูอยู่พุ่นเหมขอบใจเด้อเอาให้เมื่อกี้แซกกะ เท่าเดิมก่อเมื่อกี้นะสิบพันนี่โอเดยไปปานงามแลเขาเห็ดไปฮะเบิรงซลีกินน er ันนี่กอนเสียบ่กินดูเย็นดีมนบ่นี้นี่เท่ากัมเมื่อกี้ห้าพั่ะห้าพัน่ เลยฮใบเล้งในค่้ายมืดอยู่บ่มืดอยู่ปลาก็เนาะส่วนนี้คือว่าน้อยแล้วเต็ต่อทำอี่ค่าก็โอเคได้เต็มเลยนะส่วนนี้มืดเลยมืดแล้วดูดูดดูอ่ะนี่แหละพี่น้องโ้ายคีบฟุ้นจะคีบฟุ้นก่อน พี่น้องกี <c oughs> ่ฟุนบ้านวะกี่ฟุนเต็มเ <c> ท <oughs> าได้เอามาซื้อสวยเขาเนาะพูลมาตพูลมาตมัดห้า 5, 10, พันสิบพันพี่น้องเนาะสิบเจ็ดสิบแปดบาทนะเจ็ดแปดบาทซื้อสวยเขาเนาะซืออ้อเกล็ผักหอมบออล็อกแครี่เด้เนาะเครื่องเค้ากะายเด้พี่น้องเห็นบ่โอ้อันนี้จนซีบมัาสแตกแล้วนี่นะฮึบอันนี้ สาียนเซกตะลุด้วยนอนนี่เนาะเดี๋ยวเอาสำหรับคลิปนี้ก็บุมบิ๊มยังหลายเนาะพาทุกคนมาแวะเพื่ตลาดกิวแคมเนาะเป็นตลาดคนชนเผาม้งเนาะตลาดบ้านกิวแคมพี่น้อเนาะเมืองเพียงแขว่งสัญบุรีสปปลาวเนื้อถ้าพาไกลไปไกลมาก็มาแวะซื้อกินได้ด้วยเนาะมันแก้วมันเผาของพี่น้องคนสุนเผา มุ้งเนาะเสียบอีลีพี่นงเนาะืาอทีซาลีกับซีมเบิ้งหน่วยนึ่งเราด้วยเนาะอ่ะถ้าพาเมาดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บอดีกับซาลีทำคลิปอีก้นต่อไปด้วยโอเคบ๊ายบาย